ปิดท้ายนะคะกับข่าวสารเหตุการณ์น่าสลดใจค่ะ ชายวัย 60 ปีใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ปิดชีพตัวเองบริเวณทางลงรถไฟค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่บนตู้โบกี้ 3 ขบวนรถไฟธรรมดาที่ 212 ตะพานหินกรุงเทพหัวลำโพง ซึ่งเดินทางมาจอดอยู่ที่สถานีนครสวรรค์เมื่อช่วงเวลา 6:56 น.ที่ผ่านมา พนักงานได้รีบประสานงานให้เจ้าหน้าที่สถานีรถไฟเข้าไปตรวจสอบโดยด่วน เนื่องจากผู้โดยสารรูปร่างใหญ่ติดขวางอยู่บริเวณบันไดทางลงรถไฟ จึงทำให้ไม่สามารถเปิดประตูช่วยเหลือได้ ได้ประสานงานกับหน่วยงานกู้ชีพกู้ภัยของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เพื่อทำการช่วยเหลือ ต่อมาในช่วงเวลา 7:15 น.เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ถึงที่บริเวณจุดเกิดเหตุได้เข้าตรวจสอบผู้ป่วยไม่พบสัญญาณชีพแล้ว จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปิง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เข้าตรวจสอบ และได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรว่าต้องใช้เวลาในการพิสูจน์หลักฐานและชันสูตรเป็นเวลานาน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ร้อยเวรสภ.หนองปิงเข้าตรวจสอบชันสูตรผู้เสียชีวิต ไม่พบหลักฐานประจำตัวและไม่พบตั๋วโดยสารแต่อย่างใด พบแต่ขวดยาเพื่อใช้กำจัดหนอนเพลี้ยสำหรับการเกษตรและถุงหิ้วพลาสติก ส่วนรูปพรรณสันฐานของผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุประมาณ 60-65 ปี สวมเสื้อยืดคอกลมสีเขียว กางเกงขาสั้นสีกรมท่า และเบื้องต้นนะคะมีรายงานจากโรงพยาบาลว่าพบสารยากำจัดหนอนเพลี้ยในร่างกายของผู้ตาย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิเจ้าพ่อกวนอูนครสวรรค์นำศพส่งโรงพยาบาลนครสวรรค์ประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์ในเวลาต่อมาค่ะ